สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง YouTube ช่องลุงช้างเฉยๆวันนี้วันหยุดก็พามารีวิว สำหรับ ท่านที่มองหาสวนผลไม้นะครับสวนผลไม้นะครับ ตรงนี้ก็สวนผลไม้พิกัดนะฮะตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับ ทางเข้าเป็นถนนลาดยางนะครับสวนติดถนนลาดยางนะฮะ ด้านหน้าก็ มี ไฟผ่านนะไฟผ่าน เสาไฟที่ท่านเห็นนะครับไฟผ่านนะครับ มีไฟผ่าน ความกว้างของสวนนะครับ กว้างเนี่ยจากเสาปูนต้นนี้นะครับ ไปถึง เสาไฟต้นนู้นต้นนู้นนะครับ ความกว้างความกว้าง ติดหน้าสวนประมาณสามสิบเมตรสามสิบเมตรนะครับ เนื้อที่ไร่ดีไอ้ไร่สองงานนะไร่สองงาน ก็จะพามาดูในสวนนะครับในสวนผลไม้หลากหลายมีอะไรบ้าง นะครับ มีมะยงชิดนะมะยงชิดนะครับมะยงชิด มะยงชิดหลักๆเลยมะยงชิดเต็มสวนกับ กระท้อนฮะกระท้อน กระสวนเป็นรั้วรอบขอบชิดฮะมีรั้วลวดหนามเป็นสวนเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะครับ เจ้าของดูแลดีนะครับดูแลดีให้น้ำ บำรุงต้นไว้นะครับ บำรุงต้นนะครับพอมะยงชิดก็ เดี๋ยวก็จะออกลูกแล้วนะออกลูกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเพื่อพาชมในสวนนะในสวน ต้นหนาแน่นมากหนาแน่นมาก มีส้มโอ มีมะยงชิดมีลองกอง อันนี้ก็ต้นลองกองลองกอง อันนี้ก็กระท้อนนะกระท้อนหลักๆคือมะยงชิด เนื้อที่สองไร่ไอ้หนึ่งไร่สองงาน หนึ่งไร่สองงานนะครับ เนี่ย ผมเดินย่ำมานึกว่าหน้าฝนนะฮะ เขาให้น้ำให้น้ำแบบ ชุ่มชื้นมาก พื้นดินชุ่มชื้นมากนะเพราะว่า เพื่อบำรุงต้นเพราะว่า เดี๋ยวเขาจะออก ผลผลิตแล้วแรงนี้นะแรงนี้มะยงชิดนะครับ ด้านหลังด้านหลังท่านจะสงสัยว่าเอาน้ำมาจากไหน ด้านหลังมีบ่อบ่อไม่แรงเลยนะครับ บ่อไม่แรงเลยมีระบบ ดึงน้ำจากบ่อ ตะกี้ผมไปชะโงกดูบ่อน้ำใส น้ำใสนะครับท่านจะเห็นว่าต้น ผลไม้ ที่ผมบอกมาสักครู่เนี่ย หนาแน่นมากหนาแน่นมาก เสียนิดเดียวแปลงนี้ น้อยไปหน่อย เนื้อที่ หนึ่งไร่สองงาน หนึ่งไร่สองงานนะครับ เจ้าของแจ้งไว้สี่ล้านสอง สี่ล้านสองนะครับ ก็เป็นทำเลที่ว่าอยู่ ห่างถนนไปเขื่อนนะเข้ามากิโลเดียว เข้ามากิโลเดียวก็จะเจอแปลงนี้นะครับ เข้าตรงริเวียร่าริเวียร่า ริเวียร่ารีสอร์ทนะริเวียร่ารีสอร์ท ก็พาไปดูบรรยากาศในสวนนะชุ่มชื้น ก็ให้ดูแลน้ำอย่างดี นะครับ มีมะยงชิดเป็นหลักมะยงชิดเป็นหลัก นี่กระท้อนกระท้อนต้นใหญ่ต้นใหญ่ มะยงชิดกระท้อน อ๋อ ก็รดน้ำชุ่มเลยรองเท้าติดดินเหนียวเลยนะครับ ในสวนก็ วางระบบน้ำอย่างดีระบบน้ำ ที่ท่านเห็นนะฮะที่ท่านเห็นนี่ นะครับ มีสายยาง ให้น้ำ เพื่อผลผลิตจะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ มีลองกองมะยงชิด กระท้อน มีส้มโออยู่สองสามต้นนอกนั้นก็มะยงชิดเป็นหลัก มะยงชิดนะครับลูก ลูกเท่าไข่ไก่ลูกเท่าไข่ไก่นะครับ เนี่ยถ่ายให้เห็นระบบน้ำ เปิดก๊อกน้ำมาเลยน้ำ บ่อน้ำข้างหลังสวนนะเดี๋ยวพาไปดูเลย ว่า ทำไมถึงน้ำอุดมสมบูรณ์ น้ำอุดมสมบูรณ์ว่ามีบ่อน้ำ อันนี้พาชมสวนนะครับแถวสาริกา สี่ล้านสองฮะสี่ล้านสองหนึ่งหนึ่งไร่สองงานหนึ่งไร่สองงาน อันนี้ก็ต้นลองกองนะลองกองลองกอง หวานเจี๊ยบเหมือนกันหวานเจี๊ยบ เนี่ยก็ดึงน้ำจากบ่อนี้นะ บ่อนี้นะตรงนี้อยู่ใต้ใต้เขาใต้เขื่อน ด้านบนจะเป็นเขื่อนน้ำจึงไม่แห้งน้ำที่เรียกไปเป็นน้ำเป็นบ่อน้ำซับก็ได้ เนี่ยดึงจากบ่อนี้ฮะบ่อนี้ น้ำซึมจากเขามาตลอดเลยฮะ น้ำใสกิ๊กเลยน้ำใสกิ๊กเลยนะครับ ก็สนใจก็ทักทายมานะครับ หนึ่งไร่สองงาน พิกัด ตำบลสาริกา อำเภอเมืองนครนายกนะเข้าตรงริเวล่ามากิโลเดียว ลาดยางถึงแปลงเลยนะครับ สนใจแปลงเล็กๆทำแก้เหงา นะครับราคาสี่ล้านสองนะครับ หนึ่งไร่สองงานก็ ทักทายมาจากช่องลุงช้างครับ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ